สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ องค์นี้จะเป็นปี 09 หลังหมึกตายางนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานเล็กน้อยนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับ ลักษณะขาวขาวเทาๆแดงๆนี่สันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ผสมผสานกับ สภาพคราบขี้กุชิ้นส่วนภายในกุที่เอามาตำผสมนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ มองดูที่เส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านนะครับ ลักษณะคล้ายๆจะเป็นกรอบกระจกเลยนะครับ องค์พระนี่ก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระลักษณะจะโยกขึ้นทางด้านขวามือผมนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางแทงจรดซุ้ม พระพักตร์นี่สันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นพระพักตร์รูปไข่นะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างลักษณะจะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนการวางมือมองไปที่ขวามือนะครับ ลักษณะจะโค้งมนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่จะหักศอกนะครับ ส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นแซมใต้ฐานนี่ ลางๆขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ เกตเห็นนะครับ องค์พระนี่ก็จะลึกมากเลยนะครับ ด้านข้าง ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ จะแตกลานเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังหมึกตายางนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะยับจะย่นจะสังเกตเห็นรอยคูดรอยปาดนะครับคราบขี้กุชิ้นส่วนภายในกุนี่แดงๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนเนื้อหาก็จะแห้งจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวรอยแตกลานนะครับตะแคงดูองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับรอยแตกลานนะครับ ด้านล่าง สังเกตเห็นนะครับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่นนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นคราบแดงๆนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นคราบขี้กรุชิ้นส่วนของพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เอามาตำผสมนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่สังเกตเห็นนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเส้นใต้ฐานนี่จะวิ่งเป็นเส้นตรงเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับออกมาให้แนวทางนะครับไม่ค่อยแตกต่างผมเท่าไหร่นะครับลองศึกษาให้ดีก่อนนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นหมึกตายางด้านหลังนะครับ ลักษณะจะออกม่วงม่วงฟ้าๆนะครับจางๆ มวลสารเก่านะครับของชิ้นส่วนพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ไล่เก็บรายละเอียด แบบช้าๆนะครับสังเกตเห็นรอยคูดรอยปาดนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อหาก็จะหนึกนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เกศเห็นรอยแตกรอยแยกเม็ดมวลสาร เม็ดเล็กๆนั่นนะครับผุดขึ้นมาโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ส่วนไหนก็ดีผม จะเป็นการอธิบายนะครับ มีคำแนะนำมาหลายๆอย่างนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เปิดกว้างสำหรับแนวทางความรู้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจในองค์พระนะครับ รบกวนโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไล่เก็บ รายละเอียด ให้เนื้อหาเป็นองค์ตัดสินนะครับสังเกตเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน